ขายหัวเราะ Studio Podcast Laugh Life Balance.
ผมนายแพทย์ปรีเชษฐ์โชติศักดิ์
และออมจากขายหัวเราะสตูดิโอ
คุณกำลังรับฟังรายการ Theory of Love
Theory of Love สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกคน สวัสดีพี่ปีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอปีจากเพจ Theory of Love ครับ
และยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการ Theory of Love อีกครั้งนะคะ หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดิฉันได้รับฝากมา จากเพื่อนสาวน้องสาวต่างๆ คือไออาการที่เราพยายาม หรือคุยกับใครไปแล้ว มีการสานสัมพันธ์กันระดับหนึ่ง หรือ ฝั่งนั้นเขาเข้ามาคุยกับเราก็ตาม คุณผู้ฟัง เขาหายไปว่ะ
อืม
แต่จะไม่หายไปนาน เดี๋ยวจะกลับมา
อ่าฮะ
แล้วก็ยังไม่มีการเลือกข้างนะ
อืม
เลือกข้างในที่นี้ดิฉันหมายถึงเลือกข้างความสัมพันธ์นะ <laughs> เลือกข้างแบบจะคบจะไม่คบจะอยู่จะไป ไม่มีการให้คำตอบ
อืม
คุยทุกวันแบบไม่มีสถานะ
อืม
แต่พอจะหายไปถามหา
อืม
เอ้าไอเรื่องเป็นอะไรกันน่ะยังไม่ต้องไปถามเลย เพราะว่า
อ่าฮะ
ไม่สามารถบอกได้เพียงแต่ทำไมไอการหายไปของคนที่คุยเนี่ยมันมีผลกับเรามาก
อ่าฮะ อืม อืม
หลายเพจเล่นที่บอกว่าเขาบอกไปอาบน้ำเขาอาบน้ำมา3
อืม
ปีแล้ว
<chuckles>
ทำไมไอการหายไปตรงนี้มันทำให้เรากระวนกระวาย
อ่ามันมีคนวิจัยเรื่องนี้ด้วยนะเป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกัน เหมือนแบ่งผู้ชายเป็นสามกลุ่มแล้วก็เอาผู้หญิงแบบเหมือนมานั่งทดลองดูอะ มาเจอกับไอ้ผู้ชายสามคนเนี่ยนะแบ่งเป็นสามพวก ผู้ชายพวกที่หนึ่งก็คือ แสดงท่าทีว่าเฮ้ยฉันน่ะชอบเธอนะ
อืม
อ่า พูดตรงๆเลยเอาฉันชอบเธอฉันชอบคนนี้แหละอะไรเงี้ย พวกที่สองก็ จะเป็นพวกที่แบบบอกเลยตรงๆเหมือนกันฉันไม่ชอบเธอ
อ่า
แบบฉันไม่สนใจเธอ พวกที่สามก็คือเป็นพวกก้ำกึ่ง ก็คือแบบเฮ้ย ไม่รู้ว่าจะชอบหรือไม่ชอบไม่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ผู้หญิงเนี่ยมาลองตอบดูว่าเนี่ยตัวเขาอะ รู้สึกสนใจผู้ชายคนไหน มากที่สุดกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสาม
อ่า
ผลปรากฏว่า แน่นอนกลุ่มที่เขาไม่สนใจที่สุดก็คือกลุ่มที่ไม่สนใจเขาเลยกลุ่มที่สองนะ
แน่นอน
คือแบบเธอแบบเอ้ยเธอแบบไม่ชอบฉันช่างมันดิ
ก็ฉันก็ไม่ชอบ
แต่กลุ่มที่เขาชอบมากที่สุดกลับไม่ใช่กลุ่มที่หนึ่งนะกลับเป็นกลุ่มที่สามที่เป็นกลุ่มที่แบบก้ำกึ่งไม่ชัวร์
อืม
ที่ผู้หญิงจะสนใจคนคนนั้นอะมากกว่า
อืม
ซึ่งอันเนี้ย มันก็ จริงๆมันก็แปลกเหมือนกันเพราะว่า ในทฤษฎีมันมีทฤษฎีที่บอกว่าเฮ้ยคน ปกติสมมุติเราทำให้อะไรไปเนี่ย ก็จะให้กลับคืนมาแบบเท่าๆกันสมมุติว่าผม
React เท่า reaction เท่า reaction อ่ะ
reaction ประมาณนั้นสมมุติผมให้น้ำเปล่าน้องออมไปน้องออมก็อาจจะเฮ้ยวันพรุ่งนี้ก็ซื้อน้ำเปล่ามาให้อะไรอย่างเงี้ยมันเนี่ย
เป็นอะไรสักอย่างคืนไปตอบแทน
หรือแบบคนสมมติผมเอ้ยบอกรักน้องออมน้องออมก็จะบอกรักกลับอะไรเงี้ยซึ่ง อันเนี้ยเป็นทฤษฎีหนึ่งที่เขามีมานานแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่า มันกลับไม่เหมือนกับทฤษฎีนี้เลยเนาะมันเป็นแบบอันนี้มันเป็นทฤษฎีที่แบบ อธิบายไม่ได้อะว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ว่า
อืม ถ้าเป็นออมอ่ะออมจะมองว่า ถ้าสมมติไอ้กลุ่มบอกไม่ชอบเนี่ย
อืม อืม
มันต้องไปอยู่แล้วล่ะเราจะชอบมันทำไมถูกไหม
อืม อืม
แต่กลุ่มที่บอกว่าชอบเนี่ยมันก็ relate มันก็ยังมีปัจจัยที่ต้องคิดอย่างสมมติว่าอ่ะเขาชอบเรา
อืม
แต่หน้าตาเอ่ยอะไรเอ่ยดังนั้นมันต้องมีคนตกรอบแน่ๆ
อืม
เออก็จะเป็นคนอกหักทั่วไป
อ่าฮะ
แต่ไอ้ เซตแทงกักเนี่ย
อืม
ผลการทดลองมันบอกแค่ว่าเขาสนใจ
ใช่
แต่ไม่ได้บอกว่าเขาชอบหรือไม่ชอบ
อ่าฮะ
อ่ะก็แปลว่ามันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกแบบ เฮ้ย กูต้องการได้คำตอบอะ
อะไรวะ อ่า
อย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าให้เดา
ก็เป็นไปได้
อืมอืม
คือทีนี้มันตัววิจัยมันก็จบอยู่แค่เนี้ยมันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไปสานสัมพันธ์ต่อเป็นยังไงหรือว่า ไอ ความคิดของผู้หญิงเนี่ยมันเกิดจากการที่เขา ที่ชอบคนนี้เพราะว่า มันเขาคิดอะไรอะไรเงี้ยมันไม่รู้ขนาดนั้น
แต่มันเปิดปมไว้ได้ว่า
อืม
ไอ้ความอยากรู้นี่แหละ
อืม
มันทำให้เขายังคุยอยู่ถ้าเลือกได้
ใช่ อืม ทีนี้มันมี ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกันกับ พวก Pick up artist ก็คือฝรั่งเนี่ยเขาจะมีพวกนัก ตกสาวอะนะนักจีบสาว
อืม
กันเป็นมืออาชีพเลยแบบว่าสอนกันใน YouTube อะไรลองไปดูได้ ทฤษฎีหนึ่งที่เขาใช้ในการจีบผู้หญิงก็คือเขาเรียกว่า neg neg ก็คือแบบเหมือน ผมชอบออม ผมก็เดินเข้าไปเฮ้ย ผมว่าคุณเนี่ยสวยนะ แต่
อ่ะแต่
ติ่งหูของคุณมันดูสั้นไปยังไงไม่รู้อะ
ติ่งหูอ่ะ
เออ
คืออะไรสักอย่าง
อ่ะ
ไม่ใช่ว่าฉันชอบคุณหมดหัวใจชอบนะแต่
เออ
อย่างเงี้ย
ประมาณเนี้ยมันแบบ แล้วมันก็ทำให้เหมือนเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาให้ทำเลยนะคือแบบเหมือนทิ้งเราไม่ได้บอกว่าเอ้ยสวยอย่างเดียวอะถ้าบอกไปสวยอย่างเดียวเขาจะแบบเอ้ยฉันก็สวยแล้วอะไรเงี้ยเนี่ย
ทำให้มันรู้สึกว่าแน่เกิดทำให้เกิดความไม่แน่ใจ
อ่าใช่
มันชอบกูหรือเปล่าวะอยู่หน่อยๆ
เออประมาณนั้นนะมันทิ้งปมกวนน้ำไว้ให้มันขุ่นๆไว้แล้วก็เดินจากไปอะไรเงี้ย
ทิ้งทวนให้กวนใจ
เออประมาณ
ไม่ได้บอกเลยเป็นแบบ
อ่า
แล้วผู้หญิงก็จะเฮ้ยยังไงวะ
เออ
อย่างเงี้ยอาศัยช่วงชุลมุน
แล้วก็อาจจะกลับไปนอนคิด ว่าเฮ้ย เมื่อคืนไอ้ผู้ชายคนนี้มันไปพูดกับฉันอย่างเงี้ยทำไมติ่งหูฉันมันผิดตรงไหนเหรออะไรเงี้ย
อย่างน้อยเราจะมีเขาอยู่ใน topic เว้ย
เออ
ว่าแบบเฮ้ยฉันว่าคนนี้มันแปลกๆตลกดีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
at least นะก็ยังมีการพูดถึงคนคนนี้อยู่
อ่า เออ
ถ้าเกิดว่า ถ้าสมมติคนหน้าตาแบบเดียวกันเลยอะ
อ่ะฮะ
แล้ว อาจืดสนิทเลยแล้วมาแบบโอ้โหสวยจัง
อืม
มันมีโอกาสจะถูกยี้
อ่าใช่
แบบโอเคแต่ว่าพอมันมีการกวนใจลักษณะเนี้ยมันเริ่มแบบเอ๊ะ หรือจะยังไง
เออ ใช่
แต่ถ้าย้อนกลับไปในชะนีคนต้นเรื่องที่เราได้เล่ามาเนี่ย
อืม
เขาคงชอบอีฝั่งนั้นอยู่แหละแต่กิริยาที่ฝั่งนั้นทำมันคือแบบนี้เลยอะ
อืม อืม
แบบ ชอบนะแต่
อืม
คุยนะแต่เดี๋ยวจะหายไป
อ่า
แต่พอเราจะตัดใจมาใหม่
อ่า
ก็ไม่ใช่ว่าเราว้าวุ่นไปเอง
อ่าฮะ
ทีนี้เพียงแต่ไอ้ผู้ชายคนนี้ <laughs> มันอาจจะไม่ได้มันจะตั้งใจแบบทฤษฎีนักตกสาวคนนี้หรือเปล่า
อ่าคือไม่ได้มาตกสาวไม่ได้มาจีบอะแต่ว่าแค่
การแสดงพฤติกรรมรูปแบบมันคล้ายกันมันเป็นว่า
อ่า
ทำให้เราคิดไปอย่างนี้ได้เหมือนกัน
อือฮึ
อกหัก ความเหงา คนเจ้าชู้ ความหึงหวง หรือการนอกใจ ทุกเรื่องราวความรักที่คุณสงสัยจะถูกคลี่คลายด้วย pop science แบบเข้าใจง่ายสุดๆ ไปกับหนังสือชุด Theory of Love โดยคุณหมอปีเชษฐ์โชติศักดิ์ หนังสือทั้ง 3 เล่ม Theory of Love Theory of Loneliness และ Theory of Us กลับมาตามคำเรียกร้องในราคาพิเศษพร้อมลายเซ็น ลดสูงสุด 15%พร้อมส่งฟรี สั่งจองด่วนที่เพจบันลือบุ๊กส์และเว็บ Minimore Store
ซึ่งอันเนี้ยมันก็ ต้องมองว่าเราอะ ต้องตั้งรับและพลิกมาใช้ได้
อืม
ในเคสตั้งรับคือ ก็จงรู้
อืม
ว่าเขาก็อาจจะไม่ได้ชอบ
อ่า
ก็ได้
อ่าฮะ
ความเป็นไปได้มันมีหมดทั้งแบบ ที่
เขาชอบเรา
เขาชอบเรานั่นแหละแต่เขาอ้ำอึ้งก้ำกึ่งยัง
อาจจะใช้พยายามใช้ทฤษฎีอ่านทฤษฎีมาเยอะในการตกสาว
อันนี้เป็นแบบดีที่สุด
อ่า
best case scenario
<chuckles> อ่าฮะ
จะเป็นแบบพี่ปีคือมันศึกษามาว่าทำอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เดี๋ยวเขาจะ
จะชอบอะไรอย่างนี้
กราบลองลงมาคือ เลือกไม่ได้จริงๆหรือว่ามีอย่างนี้หลายคน
อืม อ่า
ก็สับรางไป
อ่าฮะ
หินก็ตอบน้ำอยู่หลายช่องแชทเหมือนกันก็
<chuckles>
เราก็เป็นแค่น้ำหยดหนึ่งที่คุยกับเขา
อ่าฮะ
ก็ไม่ได้อยากทำร้ายจิตใจนะแต่นี้กันว่ากันด้วยทฤษฎีว่าเป็นได้แบบนี้ก็เป็นได้
อ่าฮะ
กับแบบที่สามคือมันไม่ได้รู้ตัวเลย
อ่า
คุยไปอย่างเงี้ยแหละแบบอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วไปแล้วด้วยซ้ำ
อืม
ก็เป็นได้ทั้งหมดการที่เราว้าวุ่นเนี่ยนอกจากว่าวิทยาศาสตร์มันรองรับแล้วว่าทำแบบนี้เราจะรู้สึกถูกกวนใจ
อืม
นอกจากเรื่องเขาทำเป็นไม่สนใจแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ทำไมการรอแชทมันทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ยก็วนกาวายว่ะ
คือ การรอเนี่ย มันเป็นอันหนึ่งที่ทำให้สมองส่วนไอ้ reward system เนี่ย มันทำงานเหมือนกันนะคือปกติสมมติว่าเรากินของหวานอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเรากินปุ๊บไอตัว reward system หรือโดปามีนก็หลั่งออกมาใช่ไหมทำให้เรามีความสุข
อืม อืม
อันนี้ก็แบบตรงไปตรงมา แต่ระหว่างที่เรากำลังรอ ที่จะได้กินของหวานเช่นสมมุติเราต่อคิว ร้านอาหารร้านขนมอะไรเงี้ยแล้วโอ้โหคิวยาวมากเลยอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้แต่มันนานหน่อย ช่วงระหว่างนั้นน่ะตัว reward system เนี่ยมันก็ทำงานเหมือนกันมันก็ทำให้โดปามีนมันหลั่งมาเหมือนกันก็คือแบบ
ว่าง่ายๆว่าการรอมันเป็น step หนึ่งของ reward system ไม่ใช่แค่การได้มาอย่างเดียว
อืม ใช่แล้วก็ไอ้โดปามีนเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาที่อย่างเคยเล่าไปก็คือมันเป็นตัว ฮอร์โมนของตกหลุมรักอ่ะ อืม
คือยิ่งรอโดปามีนยิ่งมากอย่างเงี้ย
อ่ามันต้อง คือไม่ใช่รอไปเรื่อยๆนะคือไม่ใช่แบบว่า รอแล้วก็แบบไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้
อันนั้นไม่มีอะไรไม่มีฮอร์โมนหรืออะไรแล้วล่ะค่ะ
<chuckles>
เป็นเวรเป็นกรรมแล้วล่ะ
แต่ เออแต่มันต้องมีรอแบบโอเคเรา
เราต้องรู้ว่าจะได้
เหมือนแบบเราน่าจะได้อะหรือว่าแบบเออได้อะแต่ว่าต้องรออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยไอตัวฮอร์โมนอันเนี้ยจะหลั่งออกมา
อืม
อืม
แล้วพอได้มันก็จะฟินเขากลับมาตอบฉันสักทีมาเจอกันสักที
อ่าใช่ ใช่มันฟินกว่าได้เลยด้วยนะ คืออย่างพวกเกมที่เขาทำอ่ะ เล่นเกมอะเนาะแบบมีเลเวล1เลเวล2เลเวล3เงี้ย ตัวละครสมมติเราเล่นเล่นเกมไป เลเวล1ไปเลเวล2เนี่ยมันง่ายใช่ป่ะแบบปุ๊บปุ๊บอ้าวขึ้นเลเวลแล้ว แต่เลเวลท้ายๆมันจะเริ่มขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆ
ขยับยากอ่ะ
คือ ไอสิ่งที่เขาทำแบบเนี้ยเพื่อให้ไอโดปามีนเนี่ยมันหลั่ง ไอช่วงรอเนี่ยก็คือแบบ expecting อะว่าแบบเออเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะได้เนี่ยให้มันยาวนานขึ้นเพื่อให้คนรู้สึกติด กับเกม คือถ้าสมมติเราง่ายตลอด
ก็ให้ reward system เป็นปล่อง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 ไปอย่างนี้
ใช่ใช่เพราะถ้าเราให้แบบ1เท่ากับ1ไป2เท่ากับ80ไป81อย่างเงี้ยคือคนจะรู้สึกเบื่อเพราะมันเหมือนไม่ท้าทายมันง่ายเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
จริงๆดังนั้นคือจากทฤษฎีเหล่านี้ถ้ามองในทางกลับกันคือ ถ้าสนใจเขาอะ ถ้าอยู่ในช่วงที่ดูกันแล้วศึกษากันแล้วอะ
อืม อืม
การไม่ออกตัวหมดก็เซ็กซี่เหมือนกัน
อืม
ถูกไหมที่ไม่ได้แบบ เป็นคนที่ เขาเดาได้ง่ายๆอะ
อ่าฮะ
เออ เอาแต่นี้แล้วแต่คนนะแต่อาจจะมีคนที่ชอบแบบนี้แบบ
อืม
เพราะว่าเวลาแฟนเราทำอะไรใหม่ๆเราก็จะรู้สึกปะ
อ่าใช่
ในเชิงดีนะเว้ย <laughs> ไม่ใช่ว่าไปซื้อ PS5 อย่างเงี้ยไม่ใช่อันนั้นเป็นสิ่งใหม่ที่อาจจะโดนด่าแต่ว่าไอการที่เขาปรับเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆในตัวเขาหรือทำให้เดาไม่ได้แล้วว่ามันเหมือนแบบนี้เหมือนกัน
อ่า <chuckles> อ่าฮะ อ่า
คือเหมือนเราได้รางวัลเล็กๆๆๆอยู่ตลอดเวลา
อืม ผมว่ามันเป็นเรื่อง เรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งนะคือแบบการมันเหมือนเราก็แสดงตัวตนของเราออกไปคือเราไม่ต้องแบบทุ่มเท กับความรักแบบ 100% แบบโอ้โฮฉันต้องแบบเอาคนนี้ให้ได้หรืออะไรเงี้ยซึ่ง
เพราะธรรมดาช่วงแรกเราก็จะยอมเขามากไปรอเขามากซึ่ง
เออ
ไม่ถูกเราก็ควรจะเป็นเรา ดื้อบ้าง
เออ เออ
เพราะหมายถึงคำว่าดื้อแบบเป็นตัวเองอะ
อืมมีสเปซของตัวเองอะประมาณนั้น
ทางนี้เพื่อที่จะอย่างนี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะ keep consistency อะคือตอนจีบเป็นยังไงตอนคบก็เป็นอย่างนั้น
อืม อืม
คือฉันก็จะต้องมีเวลาของฉัน
อืม
ว่าง่ายว่าหายไปบ้าง
อืมใช่
มีโลกของตัวเองบ้างไปทำอะไรใหม่ๆบ้างมันจะทำให้เขาได้รอบ้าง
ครับ อืม
กลับกันเว้ย
มีโอกาสอาใช่
ตอนจีบมันทำให้เรารอเลยตื่นเต้นเลย
อา
ทำให้มันรอบ้าง
ใช่
แล้วอย่าเสียท่ากระวนกระวายเอง
<laughs>
นะคะ รักจะเป็นเสือใจต้องนิ่งไม่ใช่แบบโอ๊ยแกฉันไม่ตอบแชทเขาครึ่งชั่วโมงแล้วความตั้งใจทุกอย่างหายหมดอุตส่าห์ฟัง Theory of Love ไปวันนี้กลับบ้านแกฉันจะตอบแชทผู้ชายช้าลง นั่งรอเขาไม่ได้นะ
<chuckles> คือคงไม่ใช่แบบมานั่งรอเฮ้ยครบ1ชั่วโมงหรือยังวะอะไรงี้ <chuckles>
กูไม่ตอบ 30 นาทีต่อไปว่ากันไม่ต้องขนาดนั้น
อา
เอาเป็นว่าถ้าใจหล่อนอยากจะดูซีรีส์ก็ดู
อะฮะ อา
เพราะไอ้ปลายทางมันอาจจะดูเหมือนกัน
อือฮึ
ในเคสที่มันก็ชอบเราอะนะ
อือๆ
อันนี้ก็ว่ากันไปแต่ถ้า apply กับชีวิตคู่คือ ก็มีที่ของตัวเองบ้าง
อืม
คือพาเขามาก็ได้นะแต่ว่าดื้อบ้างอะ
อืม
มันในแง่นึงมันก็ sassy มันก็ดูแบบเขาก็ไม่ได้
ครับ
ลดเขี้ยวลดคมไม่ได้น่าเบื่อไม่ได้เป็นของตาย
อืม อือฮึ
แต่อีกนัยนึงคือเราก็ไม่อึดอัดเว้ย
อืมใช่
เราก็ได้เป็นตัวเองอยู่ก็เรียกว่าเอาไอ้ทฤษฎีจริงๆมันชื่อว่าอะไรนะพี่เน็ก
NEG มันไม่เชิงเป็นทฤษฎีแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นน่ะ
เป็นข้อสังเกตเป็นแนวคิดที่นักตกสาวเขาพูดมา
ประมาณนั้นน่ะ ครับ
ว่า ลองแสดงท่าทีแบบไม่เต็มสิชอบ 100แสดง50อย่างนี้
อือฮึ อืม
อีกนัยนึงมันก็เหมือนให้เขาเดินมาหาเราอีก50เหมือนกันเนาะ
อืมอืม
แต่ว่าอันนี้เป็นแบบ อีก strategy หนึ่งละกันที่จะปรับได้แล้วก็ เรากังวลกวายเพราะเรารอความสุขมันเป็นกลไกของสมองอย่าโทษตัวเองเลย
อื ม ครับผม ครับ
แต่ถ้ารอจะเจ็บก็เลิกรอ
<chuckles>
ก็เปลี่ยนช่องแชทใหม่เปลี่ยนแพลตฟอร์มไปเนาะ เป็นว่าดิฉันตอบปัญหาเพื่อนสาวตรงนี้ไปแล้ว
โอเค
โอเคแล้วเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังหลายๆคนที่อาจจะรอคนที่หายไปในช่องแชท
ครับ
ที่อาบน้ำเมื่อปีที่แล้วที่ไม่กลับมาเลยอย่างนี้นะคะ
อา
ก็ หาคนรอคนใหม่
ลองดูแล้วกันเนาะ
ลองดูประสบความสำเร็จยังไงมาเล่าให้ฟังด้วยค่ะคุณเรายังรอ
ครับ
success case ในรายการเราเสมอ
<chuckles>
นะคะขอบคุณหมอปีค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะพบกันใหม่ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Kaihuaror Studio Podcast Laugh Life Balance.